ขึ้นชื่อว่าโจรใครๆก็ต้องกลัว และไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย แต่ช้าก่อน เราไม่ใช่โจรหน้าเนื้อใจเสืออย่างที่ทุกคนคิด ถึงเราจะเป็นโจร เราก็มีกฎในการปล้น ซึ่งกฎของเราก็มีอยู่ว่ากฎข้อที่1ตอนออกปล้น เราจะไม่ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า เด็ก คนแก่ ผู้หญิง ปลอดภัยได้เลย เราจะไม่ทำอะไรแน่นอน แต่ถ้าเป็นผู้ชายอกสามศอกแล้วก็ ถ้าคุยกันดีๆไม่รู้เรื่อง ก็อาจจะต้องใช้กำลังกันสักหน่อย แต่ว่าเราจะไม่ทำร้ายใครถึงชีวิตแน่นอน กฎข้อที่2ถึงเราจะเป็นโจร เราก็มีความเป็นมนุษย์ เพราะก่อนจะเป็นโจร เราก็เป็นดั่งเช่นคนทั่วไปมาก่อน เห็นคนเดือดร้อน เราก็ต้องช่วย อย่างเช่น ถ้าเราเห็นโจรปล้นบ้านคนดี เราก็ต้องรีบเข้าไปขัดขวาง หรือเห็นผู้หญิงเดินในซอยเปลี่ยวคนเดียว เราก็ต้องรีบเข้าไปปกป้อง เฮ้ย นั่นผู้หญิงกำลังตกอยู่ในอันตรายนี่นา เราต้องรีบเข้าไปช่วยซะแล้ว ไม่แถวนี้มันเปลี่ยวน่ากลัวแบบนี้เนี่ย ไฮน้องสาวมาคนเดียวเหรอจ๊ะ แกถอยไปเดี๋ยวนี้นะอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ยุ่งไม่ได้หรอก แกส่งของมีค่าทั้งหมดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่มีของมีค่าอะไรทั้งนั้นนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ไม่เชื่อหรอกว่าไม่มี อย่างน้อยก็ต้องมีโทรศัพท์สักเครื่องเลยนะ ส่งมาเดี๋ยวนี้ นี่โทรศัพท์ฉัน ช้าก่อน ผมมาช่วยคุณแล้ว คุณไม่ต้องส่งของมีค่าอะไรให้ไอ้โจรกระจอกนั่น นั่นมันมหาโจรที่เขาเล่าลือกันนี่นะ โจรคนนี้มีชื่อเสียงในการปล้นเป็นอย่างมาก ขนาดตำรวจฝีมือดีแค่ไหน ก็ยังจับตัวเขาไม่ได้สักที แล้วโจรกระจอกอย่างเราจะเอาอะไรไปสู้เขาได้เนี่ย ถอยก่อนดีกว่า ฉันไม่ปล้นแล้วก็ได้ ไปดีกว่า และอย่าทำเป็นเก่งกับผู้หญิงอีกนะเว้ย ไม่อย่างนั้น เอ็งได้เจอดีกับข้าแน่ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยฉันไว้ ด้วยความยินดีฮะ กฎข้อที่3เราจะปล้นเฉพาะคนรวยที่ทำชั่วเท่านั้น ถ้าเป็นคนดี โจรอย่างเราจะไม่แตะต้องเด็ดขาด บ้านหลังนี้ไง เป็นบ้านของข้าราชการระดับสูง โกงกินเงินแผ่นดินไปมากมาย อะไรที่มันปล้นของประชาชนมา เราจะกอบโกยไปให้มากที่สุด ก่อนที่จะมีคนมาเห็น เรารีบปฏิบัติการเลยดีกว่า กฎข้อที่ 4 เงินทองทรัพย์สินต่างๆ ที่เราได้มาจากการปล้น เราจะไม่เอามาเก็บไว้เป็นสมบัติของตัวเองเด็ดขาด เพราะบนโลกนี้มีคนลำบากกว่าเราตั้งมากมาย ถ้าเงินทองเหล่านี้ไปอยู่กับพวกเขา คงจะมีประโยชน์มากกว่าอยู่กับเราแน่นอน เราไปสืบมาแล้วว่า ป้าที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้เป็นคนดี ขยันทำมาหากิน ประกอบอาชีพที่สุจริตแถมยังดูแลลูกชายที่ป่วยติดเตียง เราจะมอบเงินส่วนหนึ่งไว้ให้ป้าดูแลลูกชาย และเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวละกัน ส่วนเงินที่เหลือที่ได้จากการปล้น เราก็จะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ ป้า ป้า อยู่ไหมป้า พอเรียกแล้วเราก็ต้องรีบหนี เพราะเราไม่อยากเปิดเผยตัวตน มาแล้วจ้า ไหนใครเรียกฉันเนี่ย หายไปไหนเนี่ยไม่เห็นใครเลย โห นั่นเงินทองมาจากไหนมากมายเนี่ย มีจดหมายด้วย จดหมายมันเขียนว่าอะไรเนี่ย เงินพวกนี้ให้ป้าเอาไปใช้ได้เลย พระเจ้า หมดหนี้เลยเหรอ คนที่มาช่วยฉัน ต้องเป็นเทวดาส่งมาแน่เลย ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขึ้นชื่อว่าโจรลักขโมยของคนอื่น ยังไงก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดี แม้ว่าเราจะปล้นคนเลวแล้วไปช่วยคนจนก็ตาม ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย กฎข้อที่ 5 ซึ่งเป็นกฎข้อสุดท้ายของการเป็นโจรก็คือ เมื่อทำผิด เราก็ต้องยอมรับผิด ลูกผู้ชายอย่างเราต้องกล้าทำกล้ารับ ถึงจะสมศักดิ์ศรีและสารภาพความผิดต่างๆ ที่เราเคยกระทำลงไป ต่อให้ต้องติดคุก เราก็จะยอมรับผลของมัน และนี่คือบทสรุปของจอมโจรอย่างผม ก็คือต้องติดคุกตลอดชีวิต